เอาล่ะ สวัสดีครับ อยู่กับผม MR.BLACKSHEEP นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare 2 แหมเป็นเกมที่รอมานานจริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเกมจะเป็นยังไง เราจะไม่พูดเรื่องระบบอะไรกันแล้วนะ เพราะว่าช่องอื่นพูดไปเยอะแล้ว เราจะมาลองเล่นกันนะครับ และมาดูกันว่า feeling เกมนั้น มันเจ๋งอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า มาดูสัมผัสแรกกันครับ เปิดตัวโคตรเท่เลยนะ โอเค เลือกได้ปืนเดียวตอนนี้ ไป M4A1 ไป วันนี้เรามีภารกิจในการ บุกสถานศัตรูและยึดธงไป โอ้ผมตายแล้ว <laughs> ได้หนึ่งครับ ความดุเดือดของการยิงปืนนี่ผมว่ามันเอาเรื่องอยู่นะครับ ดูดิวู้ มันให้ความรู้สึกวุ่นวายดีนะ มันรุนแรงมันเหมือนแบบว่ามันแตกอยู่ตรงหน้าเรานะครับปืนนะ ดูการแตกของไฟครับเอ้ย มีเซิร์ฟ ping นิดนึงนะครับ ล้มหนึ่งครับ ไปต่อครับ โอ้วุ่นวายจัดวุ่นวายจัดจัด ไปอีกหนึ่งครับเปิดอะไรเนี่ยขอร้องหน่อยสิ เฮ้ย M4 ใส่กระสุน P90 นะครับ มาคอยฟังเสียงนะคอยฟังเสียงคอยฟังเสียง ไปอีกหนึ่งครับ ข้างหน้ามีคนครับ เราย่องนะครับ เปิด UAV ครับ ด้านขวามีคนครับกำลังมากำลังเดินเข้ามากำลังเดินเข้ามากำลังเดินมากำลังเดินมา ล้มอีกหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้นี่มันจุดสังหารเลยหรือเปล่าเนี่ยปัญหาหนึ่งที่ผมเจอสำหรับการเล่นเองจริงๆนะคือ ตัวจุดบอกตำแหน่งเพื่อนนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าเปิด ray tracing เปิดภาพสุดอะด้วยความที่แสงเงามันมาเต็มมันทำให้เรามองเห็นคนยากขึ้นนะ อันนี้ไม่รู้เป็นปัญหาสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแต่ ผมลองเล่นเองแล้วผมรู้สึกว่ามีปัญหานิดนึงนะสำหรับผม โอ้โห พวกเดียวกันครับเห็นไหมผมไม่รู้ว่าบางครั้งอะ ด้วยความที่แบบ มันกลืนไปกันหมดเลยอะจุดบอกตำแหน่งเอ่ยบอกตัวละครเลย หรือก็ดีอ่ะเป็นสิ่งที่วุ่นวายดี ที่สุดคือลูกเอ้ย ตำนานของ Call of Duty ทุกภาคนะครับปืนที่แรงสุดคือลูกซอง ลองดูครับ <laughs> อัดแน่นไปด้วย ลูกตะกั่วเลยนะ รู้สึกมันเหมือนแบบมันแบบมันถีบมากนะครับปืนเนี่ยความรู้สึกแบบเวลาเราเล่นนะเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ gunplay ออกมาออกแบบมาได้ดีมากๆก็ gunplay นี่ มาสิ โอ้เข้าตายก่อนไม่ทัน ไปครับ ได้ทองคืนมาแล้ว รีวิวกันแบบดิบๆไปนะครับเล่นแล้วพูดไปเลยนะครับเอาเรื่องนะผมชอบมากเลย มันแบบมันสะใจมากเลยครับการ play ของเกมนี้คิดว่าน่าจะเสียเงินนะครับภาคนี้ ภาคแรกซื้อไปก็ไม่ได้เล่นนะครับเล่นแต่ Warzone <laughs> ไม่รู้ซื้อทำไมนะเนื้อเรื่องไม่เล่นเลยดูเขาเล่นหมดเลย มา เล่นอยู่ปืนเดียวเลยตอนนี้ลูกซอง รู้สึกได้ถึงความสะใจของมันเลยนะ โอ้โห อีกอย่างที่ผมไม่ค่อยได้ยินเลยคือเสียงเท้านี่แหละครับในขนาดเขามาใกล้จนจะติดตัวเราอยู่แล้วเรายังไม่ได้ยินเลย คือเกมนี้ถ้ามันมีคนอะมันยิงไปเลยไงมันยิงไปเลยไม่ต้องดูอย่างเกมอื่นนะครับเวลาได้ยินเสียงเท้าไงหันยิงก่อนหันอีกนะจริงเขาเรียกว่ายิงตามเสียงเท้าไปเลยนะบางทีจะมาลองบอกความรู้สึกนะครับสำหรับเกมแรกที่เล่นแล้วรู้สึกยังไงผมบอกเลยว่า มันเจ๋งมาก เสียงที่คุณได้รับในเกมนี้แน่นอนมันมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว Call of Duty Modern Warfare ภาคแรกนะครับแต่ภาคนี้เขาพัฒนามันขึ้นอัพมาอีกขั้น แล้วก็ ทุกอย่างผมรู้สึกว่า ภาพเนี่ยยังคล้ายๆเดิมอยู่นะแต่ส่วนของแบบว่าแอนิเมชันความวุ่นวายของปืนอะไรพวกนี้มัน เต็มที่มากขึ้นนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นนะครับตอนนี้โหลดเล่นได้ฟรีๆใน Steam นะ มาครับรออีกสักตาหนึ่ง ถ่ายยาวๆไปเลย อะไรทำไมไม่ลงมาเขาเนี่ย โถ่เอ้ย ด่านนี้ยังไม่เคยเล่นเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดดจับกบ เอ้ย <laughs> ครับเปลี่ยนจากการสไลด์เป็นโดดจับกบนะครับลืม โดดอยู่ตรงนี้แน่นอน เจอหนึ่งครับ เฮ้ยด่านนี้เสียงเท้าดีครับผมชอบ texture เวลาเหยียบเสียง วัตถุต่างๆเสียงจะต่างกันนะครับ ไม้พรม เปลี่ยนปืนแล้วครับยิงไปเปลี่ยนไปเลยแต่ผมชอบด่านนี้จังมันแบบให้ความรู้สึกแบบ tactical เล็กๆ ใจเย็นเพื่อน ผมตายเลย ผมชอบ Call of Duty อย่างหนึ่งนะมันแบบว่า เราสามารถ reload ขณะเล็งได้ Call of Duty อ่ะ แล้วมันเจ๋งนะเอาจริงๆแล้ว คือลงมายิงขนาดนี้แล้วเทคนิคด้วยความเป็นทหารนะมันก็น่าจะแบบทำได้ใช่ไหมแต่บางเกมมันทำไม่ได้ไง มันแอบขัดใจเล็กๆนะเวลาทำไม่ได้เจอคนหนึ่งคนตรงนี้แน่นอน1 2 3โอ้โห ดักรอเลย โอ้หมอนี่ sniper ที่แคบแบบนี้เลยเหรอ อยากลองเล่น sniper จัง พอโดนยิงอยากเล่น sniper เลย เฮ้ย sniper ขอลองหน่อยสิ น่ากลัวจัง sniper เกมนี้ ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ sniper เนี่ย ดูหนักๆไงก็ไม่รู้ โอ้โห หนักมาก มาลองดูกัน ลองดูกัน ได้สักตัวไหมครับ ตัวกันเพื่อน อย่างนี้เราจะได้ยิงครับ หนึ่งตัว สองตัว อย่าผ่าน อย่าผ่าน <laughs> โดดเย้งๆเลยนะ โอ้ เกือบตายเหมือนกันนะเมื่อกี้ ผมชอบตอนกด air strike มากเลยดู แต่ด่านนี้ไม่น่าจะเหมาะนะ เพราะพื้นที่เนี่ยนอกอาคารน้อยกว่าในอาคาร บึ้ม อันนี้โดนครับ โอเค นะยิงตามเสียงนะยิงตามเสียงของจริง อ้าวไอหมอนี่บั๊กเหรอ อ้าวไม่ได้บั๊ก <laughs> ไม่ได้เล่นนึกว่าบั๊กโถ่เฮ้ยปืนนี้น่าลอง ลองหน่อยสิ น่าจะวุ่นวายดีนะครับปืนนี้ 1 2 3 4 5ช่วยยิงหน่อยช่วยยิง UAV มา โอ้โห ปืนอะไรวะ อ๋อ ผมตกใจนึกว่าปืนอะไรนะมันอลังการขนาดนั้น มีคนยิงเข้าไปโดนหลอดไฟ โอเคแพ้ครับ โอ้สนุกมาก โอ้มันมากกันนะครับ Call of Duty ภาคนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของผมนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยเล่นให้ดูพูดให้ฟังเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น Warzone นะครับ เกมจะเปิดในเดือน 11 นะครับ เป็น Warzone 2.0 ผมคิดว่าน่าจะโคตรของโคตรเดือดเลยนะ เพราะว่าขนาดใน Deathmatch ยังมันขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดใครโหลดมาเล่นก่อน จ่ายเงินก่อน คุณก็จะได้เก็บปืนก่อนนะครับ อัพอาวุธไปก่อน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบแนวทางของผมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ บางทีผมจะ live stream เกม ในช่องนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาดู เจอกันใหม่เดือน 11 Call of Duty Warzone